สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการอุดรอยรั่ว หม้ออลูมิเนียมเรานะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมก็ทำการเคาะไปนะครับ เพราะว่าเขารูเล็กนะครับ มาคลิปนี้นะครับรูเขาก็ใหญ่ขึ้นนะครับ จะให้เราเคาะคงไม่ได้นะครับ ผมมีอีก หนึ่งวิธีนะครับ เราก็ใช้ลวดอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัด ความยาวประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาแหย่ใส่รูที่รั่วนะครับ แล้วก็ทำการเคาะนะครับ จะเคาะให้ ลวดอลูมิเนียมเรานะครับ บี้แบนนะครับ ติดกับก้นหม้อเรานะครับ เพื่อเป็นการปะหรืออุดรูรั่วนะครับ นี่นะครับก็เป็นรูรั่วที่ ใหญ่แล้วกว้างกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า บ้านอยู่ติดถนนนะครับ ก็ รำคาญเสียงรถนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับดูรูเขานะครับ ก็รั่วรูใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อุดรอยรั่วให้ดูนะครับ ครับเราก็เอาลวดแหย่เข้าไปในรูนะครับ ให้ ความยาวของลวดโผล่จาก ก้นกระทะออกมาประมาณ 1-2 มิลนะครับ เราก็จะใช้ ค้อนเคาะไปนะครับ ให้ ลวดนะครับได้ บี้แบนนะครับ ติด แล้วก็ปิด รอยรั่วก้นกระทะไอ้ก้นหม้อเรานะครับ นะครับ ผมก็จะ ทำการเคาะนะครับ นะครับเราค่อยๆเคาะนะครับ เคาะให้ ลวดกับก้นหม้อเราเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็ เคาะแล้ว ระหว่างลวดกับ ก้นหม้อนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ รูที่เรา เห็น ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับก็มองไม่เห็นสภาพรู ก่อนหน้านี้เลยนะครับ
นี่นะครับรูรั่ว ก่อนหน้านี้นะครับที่ เห็นนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นการอุดรอยรั่ว หม้อเรานะครับด้วย ลวดอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเป็น รูรั่วที่ ใหญ่นะครับถ้ารูรั่วเล็กๆก็สามารถเคาะได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ